เป็นยังอ่ะ
งามงาม
ว่า ก็คุณแม่ก็เที่ยวมาหาอยู่
อ๋อ มีงานอยู่อุบลมือหนึ่งเด้
แม่นจ้ะแม่นคือคนกันมาเบิดครอบครัวเลย จะเอาของฝากมาให้พี่ๆน้องๆนะ
<laughs> เอาปาด
เพราะว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่น
บอ
นะ
ปาดสิกินเป็นบ่น้อ มีต้มใส่งัวบ่
แซ่บ กระยำแซลมอนผัด
<laughs>
แค่วัตถุดิบจากญี่ปุ่น
งามงามปีหน้านี่ปีหน้านี่มาอีกบ่นี่
มาจ้ะเรียนจบแล้วจ้ะ
ปีหน้า เดี๋ยวเอาเรียนจบแล้วปีหน้าเป็นนางเอกเต็มตัว
อุ้ย ค่ะ
ท่องก่อนล่ำไปเด้อเดี๋ยวไอ้สิไปเป็นพระเอก
<laughs>
<laughs> สีเศร้าเป็นพ่อครัวดอกข่อย นี่น้องแมงโก้ คอมเมนต์หลายหลายแม่บอนนอ่านประท่าน น้องแพรวาน่ารักมากแมน พร้อมไปนี่อ้าย พร้อมแล้วเดินทางครับ มันฮอนอยู่โดนมันฮอน เอา น้องกาฟิวเดี๋ยวบ่ได้มาบ่ อ๋อ
ไอ้ใครที่เป็นในที่เป็นดีเจนี่
ใจเกินร้อยพระเอกสวยหล่อทุกคน ขี้ลายแต่พอขั้วนี่ละเนาะแม่ หมอลำใจเกินร้อยเปิดรับสมัครบุคลากรเข้าร่วม เดินสายไปกับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลที่ 8 วันที่ 1 สิงหาคมนะครับรับสมัครที่บ้านพักนะครับไม่สามารถสมัครได้ทางโทรศัพท์หรือออนไลน์นะครับพี่น้องไปเดินทางไปสมัครที่บ้านพักได้เลยวันที่ 1 สิงหานะครับแล้วก็เข้าซ้อมฟอร์มผลงานใหม่นะครับในวันที่ 11 สิงหาคมครับ กาฟิลหล่อมากกาฟิลกลับบ้านเมื่อไหร่โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่
เปิด13ครับแต่ว่าไป on tour ก่อนครับ
ออกไปอันทั่วก่อน
ครับ
น้องแพรว่าเดี๋ยว น้องแพรว่า
กลับวันที่10ครับ
น้องแพรว่ากลับเมื่อไหร่
วันที่10ค่ะ
กลับวันที่10บ่ได้ไปกรุงเทพซ้ำ ปีหน้ามาบ่นี่ พร้อมแล้วเดินทางครับ
ไปออก เด็กเราไปอยู่
เพจคณะก็ไลค์นะครับ ถ้าหาหมอแค้นแม่ บ่แม่นแล้วหลับบ่ท่านตื่นติ
หน้าโบสถ์แม่นบ่
หน้าโบ มาจ้าเดินตามมาจ้า